ดีใจแทบช็อก ราศีมังกร ปี 2568 ดวงถึงคราวรวยแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงาน แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่คอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า ท่านผู้ฟังคะ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีมังกร หากเข้ามาแล้วห้ามเลื่อนผ่านโดยเด็ดขาด แล้วคุณจะโชคดีตลอดชีวิต เพราะดวงดาวของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นั้น จะย้ายเข้าสู่ฐานดวงพกทรัพย์ ซึ่งเป็นฐานดวงที่โดดเด่นสุดๆ นั่นหมายความว่าจะทำให้ดวงดีสุดๆ ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ชีวิตจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด การงานที่มีอุปสรรคและมีปัญหา อุปสรรคเหล่านั้นจะละลายหายสิ้นไป จากการเงินที่เคยติดขัดและขัดสน ก็จะกลับมาราบรื่น จะมีเงินไหลมาเทมา แบบไม่ยึดยั้ง จะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ ชีวิตจะมีการพลิกผัน ดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวรับความร่ำรวยกันได้เลย เพราะในเดือนนี้ เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษา จะดลบันดาลให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้น เคลื่อนย้ายเข้าสู่ฐานดวงพกทรัพย์ เป็นฐานดวงแห่งดวงชะตาการเงิน ดวงชะตาทางด้านทอง ปัฏฐานดวงที่เด่นสุดๆ ทำให้ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ดวงจะเฮงดวงจะปัง ดวงจะดีสุดๆ ในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาจากพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาที่เคยติดขัดและขัดสน ก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จะมีเงินไหลมาเทมาจากการงานและทำธุรกิจที่ทำอยู่ จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ ดวงชะตาจะมีแต่สิ่งดีๆและสิ่งมงคลเข้าหา จะได้จับเงินแสนเงินล้านในชั่วข้ามคืน เพราะจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือนท่าน ท่านจะถูกหวย 30 ล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เพราะหมอดูดังหลายสำนักต่างก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปี 2568 นี้นั้น ดวงจะรุ่งพุ่งแรง ดวงจะโดดเด่นสุดๆ เพราะบุพกรรมดีที่ท่านได้สร้างมา เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำดวงชะตาฟ้าจะเปิดทางให้รวย ทำให้ดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนโตแบบไม่คาดคิดคาดฝัน ให้ตัวของท่านนั้นสาธุการดังๆเอาไว้ได้เลย เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวของท่านจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะอาจารย์ดังหลายๆสำนักได้ทำนายทายทักไว้ว่า ดวงชะตาของชาวราศีมังกร จะมีการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ดวงทางด้านการงานและดวงทางด้านการเงิน จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก การงานจะราบรื่น การเงินจะคล่องตัว ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ รวมถึงสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หากเข้ามาแล้วฝากทุกท่านกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคจากคำทำนายนี้ และถ้าหากท่านใดอยากให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาคำทำนายดีๆนี้เอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงาน แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วชีวิตของท่านนั้นจะพบเจอแต่ความร่ำรวย ดวงดาวของชาวราศีมังกรในปี 2568 นี้นั้น ถือว่าดวงโดดเด่นเอามากๆ ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านเงินทอง ก็จะพุ่งขึ้นอย่างหนัก และจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดการเงินจะคล่องตัว จะมีเงินไปปลดหนี้ปลดสิน จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ เพราะดวงชะตาของท่านในเดือนนี้จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยือน เป็นโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะถูกหวย 30 ล้านแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ความทุกข์ยากลำบากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ดวงชะตาจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายจะกลายเป็นดี จากที่ไม่มีก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะในเดือนนี้ดวงเฮงดวงปังดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงเศรษฐีเงินล้านของชาวราศีมังกรจะถูกเปิด ทำให้การเงินการงานราบรื่น ทำธุรกิจสิ่งใดก็จะประสบผลสำเร็จ การค้าขายไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทอง ดวงจะเฮงดวงจะโดดเด่นสุดๆ ดวงจะรุ่งพุ่งแรงการเงินปังโชคลาภจะมาหาจัดเต็ม เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตถึงคราวแล้วที่จะบอกลาความจนเสียที จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งให้ความทุกข์ยากลำบาก จะหายไปความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เพราะบุญเก่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะหนุนนำชีวิต ชี้ทางประทานพร ให้แก่คนที่เกิดในราศีนี้ ดวงชะตาในเดือนนี้ถือว่าหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะคนที่เกิดในราศีมังกร เป็นคนที่มีดวงเด่นติดตัวมาตั้งแต่เกิด คือมีดวงเฮงดวงรวยดวงมหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินทอง ทำให้คนที่มักจะมีแต่โชคลาภเข้าหา วาสนาเข้าหา จะได้จับเงินแสนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แบบไม่คิดไม่ฝัน เพราะหมอดูหลายสำนักต่างก็ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงชะตาของชาวราศีมังกร เป็นคนที่มีดวงชะตาทางด้านการงานการเงิน ดวงชะตาทอง จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆและสิ่งที่เป็นมงคลเข้าหา อุปสรรคและปัญหาต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของทุกข์ใจต่างๆ ที่เคยถาโถมเข้ามาในชีวิต ก็จะละลายหายสิ้นไป หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะทำธุรกิจสิ่งใด ก็จะราบรื่นและประสบผลสำเร็จ สิ่งที่เคยติดขัดและขัดสนก็จะกลับมาราบรื่นและสมหวังทุกประการ โชคลาภจะเข้าหาดวงชะตาจะหลุดพ้นจากวิบากกรรม ทางด้านการเงินและการงาน ดวงชะตาจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ดวงจะแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดี จากดวงการเงินที่ติดขัดและฝืดเคือง ก็จะกลับมารุ่งเรืองมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้ไม่ขาดมือ เพราะบุพกรรมดีที่ท่านสร้างไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนกำลังส่งผลกับตัวของท่าน แล้วชีวิตของชาวราศีมังกรเหมือนกับฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามเสมอ เปรียบเสมือนกับชีวิตของท่านก่อนที่จะประสบผลสำเร็จ ก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่พอผ่านพ้นไปได้ ชีวิตก็จะต้องพบกับความสุขสบายและราบรื่น เพราะคนที่เกิดในราศีมังกร เป็นคนที่ดวงแข็งตายยาก ตกอับได้ไม่นานก็สามารถตั้งหลักใหม่ได้อยู่เสมอ เพราะจะมีเหล่าเทพเทวดาคอยหนุนนำชีวิต หนุนนำดวงชะตาให้พบเจอแต่ความร่ำรวย มั่งคั่ง เหตุก็เพราะว่าคนที่เกิดในราศีมังกรนั้น ชอบเข้าวัดทำบุญและชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ทำให้ผลบุญเหล่านั้นส่งผลย้อนกลับมาหาตัวท่าน ทำให้ตัวของท่านนั้น ดวงชะตาเปิด ดวงการเงินการงานดวงเศรษฐีเปิด ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเฮงก็จะปังและง่ายไปหมด รวมถึงการเสี่ยงโชคลาภ ซื้อหวยลอตเตอรี่ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ หรือถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าตัวของท่านนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นของท่านอยู่ดี เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรทุกๆท่าน ที่จะได้หลุดพ้นจากความยากลำบากทั้งหลายทั้งปวง เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาถึงตัวของท่านแล้ว ให้ตัวของท่านนั้นตั้งใจอธิษฐานเอา แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ รถป้ายแดง รวมถึงทรัพย์สินของมีค่าต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรทุกๆท่านด้วย เพราะความร่ำรวยกำลังจะมาถึงตัวของท่านแล้ว ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เป็นบุญกุศลอย่างมากต่อตัวของท่าน แล้วคำทำนายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริง ในอีก 3 วัน 7 วันข้างหน้า ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับกับความร่ำรวยกันได้เลยสุดท้ายนี้หากใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปมาจนถึงตรงนี้ ขออำนวยอวยพรให้คุณมีชีวิตที่เต็มไปด้วย ความมั่งคั่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรง และความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่มุ่งหวัง ขอให้คุณมีทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจหรือทำงานใด ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้มีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆอยู่เสมอ ให้ทุกการใช้จ่ายเป็นไปอย่างสมดุล มีเงินเก็บออม งอกเงย ไม่เดือดร้อนการเงิน และขอให้ทุกคนมีโอกาสแบ่งปันความมั่งคั่งของตนเอง ให้แก่ผู้อื่นด้วยความสุขใจ ขอให้ทุกการลงทุนของคุณนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ หรือการออมเงิน ขอให้มูลค่าทรัพย์สินของคุณเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน ขอให้ร่างกายของคุณแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีพลังงานเต็มเปี่ยมในทุกๆวัน ขอให้สุขภาพจิตของคุณแจ่มใส หัวใจเบิกบาน ปราศจากความเครียดและความกังวล ขอให้คุณนอนหลับสนิทในทุกค่ำคืน ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่น และพร้อมลุยกับทุกความท้าทายในชีวิต และหากวันใดคุณต้องเผชิญกับอาการเจ็บป่วย ขอให้คุณฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเปลี่ยนไปด้วยพลังและสุขภาพดีเสมอ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างก้าวกระโดด ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานใด ขอให้มีโอกาสที่ดีเข้ามาเสมอ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้า เพื่อนร่วมงานและลูกค้า ขอให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์มีพลังขับเคลื่อนในการทำงาน และสามารถแก้ไขทุกปัญหาได้อย่างราบรื่น ขอให้ทุกโปรเจกต์ที่คุณลงมือทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี รับคำชื่นชมและผลตอบแทนที่คุ้มค่า ขอให้คุณได้ทำงานที่รักและสนุกกับมันทุกวัน ขอให้มีเพื่อนร่วมงานที่ดี ทีมที่เข้มแข็ง และหัวหน้าที่เข้าใจ ขอให้บรรยากาศในการทำงานเต็มไปด้วยความสุข และทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณจะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ทำงาน สำหรับคนที่ทำธุรกิจ ขอให้ธุรกิจของคุณเจริญเติบโตอย่างมั่นคง มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง กำไรเพิ่มพูนและขยายกิจการไปตามเป้าหมาย ขอให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่ดี และขอให้ชีวิตของคุณเป็นไปตามที่คุณปรารถนา มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ